สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แสดงว่ามีพลังงานบางอย่างตรงจิตตรงใจนะทำให้ต้องดูคลิปนี้แล้วก็อยากจะมาดูนะมา pick a card มาเลือกกองไพ่กันนะสำหรับ หัวข้อนะหรือ topic ในวันนี้ก็คือ เขาหยุดที่คุณแล้วหรือยังโอ้สำหรับคนที่อาจจะเป็นแฟนกันแล้วหรือเป็นคนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะมาดูกันว่าเขาหยุดที่คุณแล้วหรือยังมีไพ่ให้เลือก4กองด้วยกันนะคะตามปกคลิปเลยนะแต่หยิบมาให้ดูแบบนี้จับอีกทีหนึ่งนะก่อนที่จะเลือกไพ่นะ1 2 3และ4นะก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะทำสมาธิกันก่อนหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นนะจ๊ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายทำสมาธิก่อนเพื่อความแม่นยำเนาะ สัก3ลมหายใจ หากใครยังไม่ค่อยรู้สึกยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆอีกสักครู่นะ แต่ถ้าใครโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่3ออกไปส่งกระแสจิตมาขอดูพลังงานของคนที่กำลังนึกถึงหน้าเขาตอนนี้หน่อย ว่าเขาหยุดที่คุณแล้วหรือยัง สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ ใครยังไม่โอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าเขาหยุดที่คุณแล้วหรือยังเนาะ หากคุณสับสนลองหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ ทำสมาธิใหม่อีกสักครู่ แล้วหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งพร้อมกับลืมตา แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากยังสับสนอีกลองทำอีกสัก 3-4 รอบ ถ้า 3-4 รอบแล้วยังสับสนให้ฟังทำนายมากกว่า1กองได้เลย นะ มันน่าจะมีพลังงานของคุณมากกว่า1กอง ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันเลย เริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2กองที่3และกองที่4นะคะอ่ะเริ่มต้นจากกองที่1กันก่อน มันลุ้นไปพร้อมๆกัน เพราะหมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะ มาดูกันพลังงานของคุณเป็นอย่างไรแบบไหนเนาะ ต้องบอกเลยความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะ มันเป็นความสบายใจ คุณคือความสบายใจของเขาและเขาก็ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณสบายใจด้วยนะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะหยุดที่คุณแล้วนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบเพื่อความชัวร์และความแน่ใจนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณกันบ้างสำหรับคนที่เลือกกองนี้ โอ้โห ขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะจริงๆแล้วมันค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละแต่ขออีกหนึ่งใบเพื่อความชัดเจนนะคะขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห 100% 100% เต็มเลย คุณคือความสบายใจของเขาและแน่นอนว่าตอนนี้เขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะคะโอ้ ต้องบอกเลยว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะ คุณน่ะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ รู้สึกเกรงอกเกรงใจคุณอาจจะไม่ใช่คนสวยหล่อโดดเด่นนะแต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์คุณเป็นคนที่จริงใจคุณเป็นคนซื่อสัตย์คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจสุดๆเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาหยุดที่คุณแล้ว และเขาพยายามแสดงออกให้รู้ด้วยนะว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะ คุณคือความสบายใจของเขาเลยเขารักคุณมากแล้วก็เกรงอกเกรงใจคุณมากแคร์คุณมากแล้วก็รู้สึกเหลือเกินว่าคุณมีคุณค่าและมีความสำคัญกับเขามากๆทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะไปหาคนที่ดีแบบนี้ ไม่ได้อีกแล้ว หรือถ้าจะหาก็หายากเหลือเกินคนที่เข้าอกเข้าใจ คนที่พร้อมที่จะรับฟังคนที่ ยอมเขาแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีบ้างอะไรบ้างหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่คุณก็รับเขาได้ในทุกแง่มุมเลยเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณนะมันเป็นความรู้สึกรัก เคารพเกรงอกเกรงใจ นะทำให้เขารู้สึกว่าเขาหยุดที่คุณละนะเพราะว่าหาแบบเนี้ยยากหาคนดีๆแบบนี้ยากหาแฟนที่ดีหาคู่ครองที่ดีแบบเนี้ย ยากจะเจอคนแบบคุณอีกอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกของเขาตอนนี้คือหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะคะ ใครแล้วข้างในอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมากองที่2กันบ้างนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เดี๋ยวมาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วหรือยังอย่างไรเสือไก่กุ้งนะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วหรือยังเดี๋ยวขอดูพลังงานไปพร้อมๆกัน1 2 3 อ๋อ คนนี้จริงๆแล้วมีความแพรวพราวพอตัวเหมือนกันเนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่เคยเจอความรักที่แบบว่าเจอคนเจ้าชู้มาตลอด หรือบางครั้งบางทีนะ คนคนนี้เขาก็เคยเป็นแบบคนแบบเจ้าชู้มาก่อน หรือเป็นคนไม่ธรรมดามาก่อนเหมือนกันเนาะ ทีนี้คุณอาจจะอยากรู้ว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วหรือยังอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ดูจากพลังงานตรงนี้คุณคิดมากเหมือนกันเนาะเรื่องของเขาเนี่ย คุณคิดมากเหมือนกันเรื่องของเขาแต่ว่าเขาก็คิดมากเรื่องของคุณเหมือนกันนะ เอาละสิเอาละสิขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วหรือยังนะคะโอเคชัดเจน ต้องบอกเลย เขาคนนี้นะต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเคยเป็นคนที่เจ้าชู้มาก่อนนะ แต่พอได้มาอยู่กับคุณแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเขามองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกัน จนทำให้เขากลัวไม่รู้ว่าเป็นประสบการณ์เก่าๆของเขาหรือเปล่านะที่เขาเคยเจ้าชู้มาก่อนหรืออาจจะเคยเจอคนเจ้าชู้มาก่อนมันทำให้เขากลัวว่าคุณจะเจ้าชู้เหมือนกันนะ แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะต้องบอกเลยว่าหมดหัวใจเขาว่าให้คุณเลยนะ เขาเลิกเจ้าชู้แล้วนะเพราะว่าต้องการที่จะอยู่กับคุณคนเดียว มีโอกาสเหลือเกินว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยเจ้าชู้มาก่อนหรือเขาอาจจะเคยเจอคนเจ้าชู้มาก่อนทำให้บางครั้งบางทีเขากลัวเหมือนกันกลัวว่าคุณจะเจ้าชู้เพราะคุณดูมีเสน่ห์แพรวๆถ้าเกิดว่าเขาเคยเจ้าชู้มาก่อนนะมีโอกาสว่าเขากลัวกรรมตามสนองเหมือนกันคือกลัวว่าแบบตอนนี้ความรู้สึกของเขาอ่ะมันรักคุณมากเลยอ่ะรักคุณมากหวงคุณมากรู้สึกดีๆกับคุณมากจนกลัวว่า กลัวเวรกรรมตามทันกลัวว่าคุณจะมาเจ้าชู้ใส่เขาอ่ะมันมีความกลัวนี้เกิดขึ้นนะแต่ตอนนี้เขาเลิกเจ้าชู้แล้วมันเหมือนกับว่าสายตาของเขาความรู้สึกของเขามันอยู่ที่คุณคนเดียวเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เคยเจ้าชู้มาก่อนแต่เขาเคยเจอคนเจ้าชู้มาก่อน ประสบการณ์เก่าๆก็ทำให้เขากลัวเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาเนาะต้องบอกเลยว่าเขารักคุณมากมันมีความรู้สึก คุณคือทั้งชีวิตของเขาเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาบางทีบางครั้งมันกลัวว่าคุณจะเจ้าชู้กลัวว่าคุณจะมีคนอื่นกลัวมีคนอื่นมาชอบคุณแล้วคุณไหวหวั่นหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้นะเขาหยุดอยู่ที่คุณเลย ตอนนี้นะต้องบอกว่า เขานะ เขาหยุดชีวิต ทั้งหัวใจ หยุดอยู่ที่คุณคนเดียว ต้องบอกว่าอย่างนี้ เขาหยุดอยู่ที่คุณคนเดียวเลยนะตอนนี้ หยุดทั้งชีวิตหยุดทั้งหัวใจให้คุณคนเดียวเลย เขารักคุณมากแล้วดูเหมือนกับว่าเขาฝากชีวิตไว้กับคุณเลยนะตอนนี้ ถ้าเขาเคยเจ้าชู้มาก่อนต้องบอกเลย ความรู้สึกกลัวเกิดขึ้นในจิตใจเขาเลยพอเขาเคยเจ้าชู้มาก่อนแล้วกลัวเวรกรรมตามทัน หรือกลัวกรรมตามสนองหรือเขาอาจจะเคยเจ้าชู้มาก่อนทำให้คุณเสียใจมาก่อนก็กลัวกรรมจะตามสนองด้วยนะแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยในใจเขานะเขาทุ่มเทหรือเทใจให้คุณหมดหน้าตักเลยไม่เหลือให้ตัวเองเลยด้วยมันรักคุณมากเขารักคุณมากเขารู้สึกดีกับคุณมากเขาแบบว่า หมดชีวิตให้คุณไปหมดเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้บางครั้งบางทีถ้าเกิดเคยเจ้าชู้มาก่อนก็คือกลัวกรรมตามสนองกลัวเวรกรรมตามทันอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดไม่เคยเจ้าชู้มาก่อนประสบการณ์เก่าๆก็ทำให้เขากลัวที่กลัวเพราะว่ารักมากไง ที่กลัวแบบว่าคุณเจ้าชู้กลัวว่าคุณจะเจ้าชู้หรือว่าบางทีเขาอาจจะมีหึงหวงคุณมากเนี่ยเพราะว่ากลัวมากกลัวมากเพราะว่ารักมาก เพราะว่าหึงมากเพราะว่าหวงมากเพราะว่ารักมากๆเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้เขากลัวทำให้เขากังวลนั่นเองเพราะนั้นต้องบอกเลยเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วหยุดทั้งตัวทั้งหัวใจทั้งชีวิตนี้เนี่ยมอบให้คุณคนเดียวเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ความรู้สึกของเขาหยุดชีวิตหยุดที่เธอคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดความรักทั้งหัวใจหยุดอยู่ที่เธอคนเดียวอะไรทำนองนี้นะความรู้สึกของเขาตอนนี้มันหยุดอยู่ที่คุณอยู่คนเดียวเลยเพราะว่ารักมากนะจนบางครั้งบางทีก็คิดมากหึงมากห่วงมากกลัวมากกังวลมากเพราะว่ารักคุณมากยังไงล่ะว้าวเนาะใครรักนายอยู่ที่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะ มาดูพลังงานนะคะ ของคุณนะคะ กองที่3เนาะ กองที่3มาดูกันว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณ แล้วหรือยัง อ่ะ กองที่3มาลุ้นกัน1 2 3โอ้โห ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีตอนนี้ให้กับคุณนะ เขา รู้สึกว่า หยุดตรงนี้ที่เธอเลยนะ หยุดตรงนี้ที่เธอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ต้องบอกเลยหยุดตรงนี้ที่คุณคนเดียวเลยความรู้สึกของเขาตอนนี้ คุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วย คุณคือคนสุดท้ายของชีวิต คุณคือคนสุดท้ายของหัวใจ คุณคือแม่ของลูกคุณคือพ่อของลูกคุณคือคนที่เขาจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตนะ หยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอความรู้สึกของเขาตอนนี้ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งใจมอบให้คุณคนเดียวเลย เขาหยุดที่คุณแล้วค่ะเพราะเขามีความตั้งอกตั้งใจที่จะแต่งงานกับคุณ แพลนอนาคตไว้กับคุณในความรู้สึกของเขาในความคิดของเขาเนี่ยแผนของเขาเนี่ยวางแผนอนาคตไว้เนี่ยมีคุณอยู่ด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วหยุดตรงนี้ที่คุณคนเดียวเลยนะแล้ววางแผนอนาคตไว้กับคุณด้วยมีโอกาสที่เขาจะขอแต่งงานคุณเร็วๆนี้หรือขอมั่นหมายหรือมาขอแต่งงานหรือมาจัดงานมงคลงานแต่งงานกับคุณเร็วๆนี้มีโอกาสที่เขาจะแต่งงานกับคุณด้วยเพราะเขาวางแผนไว้แล้ว คุณคือคนในอนาคตของเขาคือคนสุดท้ายของชีวิตคือคนสุดท้ายของหัวใจคือคนที่เขาจะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้หยุดแล้วจ้ะ เขาไม่สนใจใครแล้วต่อให้มีใครดีขนาดไหนมีคนดีๆเข้ามามากมายขนาดไหนต้องบอกเลย คนที่ใช่คนเดียวของเขาตอนนี้ที่เขาจะแต่งงานด้วยที่เขาจะใช้ชีวิตร่วมด้วยคือคุณคนเดียวคนเดียวเท่านั้นเลยด้วย พลังงานชัดเจนเลยว่าเขา มีความรู้สึกดีๆกับคุณมากรักคุณมากนะแล้วก็ รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาเพราะฉะนั้นเขาไม่ไปไหนแล้วต่อให้มีคนดีขนาดไหนมีคนดีกว่านี้เข้ามาเขาก็ไม่เอาแล้วเพราะเขาหยุดแล้ว หยุดตรงนี้ที่คุณคนเดียวนี่แหละเพราะว่าเขาต้องการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ ไปตลอดชีวิตแล้วหนอ ใครลัคนาอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะกองสุดท้ายกันแล้วค่ะมาลุ้นกัน นะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ คนนี้ดูมีเลสไนเนาะ ดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้น่ะนะหรืออาจจะเป็นคนที่ดูมีความไม่จริงใจอะไรบางอย่างหรือดูไม่โปร่งใสทำให้คุณกังวลใจนะไม่แน่ใจเลยว่าที่เขาพูดมาเนี่ยพูดจริงไหมเชื่อได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยว่าเขาหยุดที่คุณแล้วหรือยังนะคะขอดูพลังงานของเขาหน่อยว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วหรือยัง ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณมากเลยนะ รู้สึกพิเศษกับคุณมากด้วย แต่เขายังรักอิสระอยู่ หรืออาจจะยัง อยากใช้ชีวิตอิสระยังทำอะไรตามใจตัวเองเยอะเหมือนกันเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยว่าหยุดอยู่ที่คุณแล้วหรือยัง ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยคนนี้นะมีความเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือเป็นคนที่อัธยาศัยดี มีมิตรไมตรีที่ดีกับผู้คนอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ต้องบอกเลยคุณคือคนสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับเขาเนาะถึงแม้ว่า เขาอาจจะเป็นคน friendly นะหรืออาจจะเป็นคนที่มีใครหลายๆคนให้ความสนใจหรือเขาอาจจะแบบ talkative เนาะชอบคุยกับใครหลายๆคนหรือมีคนมายุ่งเกี่ยวกับเขามีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับเขามีคนชอบเขาเยอะมีคนที่เขาคุยด้วยเยอะหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะแต่ต้องบอกเลยคนสำคัญ ที่สุดตอนนี้คือคุณนะถามว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วหรือยังต้องบอกว่าเขายังมีความรักอิสระอยู่อะหรืออาจจะยังมีความแบบทำอะไรตามใจตัวเองอยู่หรือยังอยากจะใช้ชีวิต แบบโลดโผนหรือใช้ชีวิตแบบอิสระอยู่เนาะนั่นหมายความว่าเขาอาจจะมีโอกาสที่ จะทำความรู้จักกับผู้คนเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าคนสำคัญที่สุดของเขาตอนนี้คือคุณนะ เพราะนั้นอันดับหนึ่งในใจของเขา ก็คือคุณนะคะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยละกันในเรื่องของพลังงานว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วหรือยังหรืออย่างไร ดูเหมือนกับว่า ไอ้ที่ไม่หยุดเนี่ยบางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของชีวิตของเขาก็ได้นะมันเหมือนเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องโฟกัสหรือต้องจัดการเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วหรือยังต้องบอกว่า เขาก็เริ่มที่จะหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะเพราะตอนนี้คนที่สำคัญที่สุดหรือว่าคนที่เป็นอันดับหนึ่งในใจของเขาเนี่ยคือคุณนั่นแหละเพราะนั้นและอันดับหนึ่งในใจหรือคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจเขาตอนนี้ มันคือคุณละ มันคือคุณแล้วเพียงแต่ว่า เขาหยุดอยู่ที่คุณไปเลยหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะยังแบบไม่ใช่ 100% ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่หยุดอยู่ที่คุณนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปคุณสำคัญที่สุดสำหรับเขาและเขารู้สึกว่าคุณคืออันดับหนึ่งในใจเขาอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังมีความไม่แน่ใจมีความลังเลมีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นรักทางไกลกันก็ได้เนาะนะหรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้มั่นใจในตัวคุณ 100% ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้มั่นใจในตัวเขา 100% มันเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยคุณกับเขาอาจจะต้องรู้จักกันมากกว่านี้หรือใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กันมากกว่านี้นะ แต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ต้องบอกว่า คุณคืออันดับหนึ่งคุณคือ number one คุณคือคนสำคัญที่สุดของเขาเลยเพียงแต่ว่าที่ยังไม่ได้หยุดเลยซะทีเดียวเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะไปเจ้าชู้ประตูดินกับใครนะมันแค่ยังไม่มั่นใจมันแค่ยังไม่แน่ใจแค่นั้นเองเลยอยากจะใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กันไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อความมั่นใจเพื่อความแน่ใจให้มากกว่านี้ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะเริ่มคิดอย่างนี้ดีกว่าต้องบอกว่าเขาเริ่มคิดที่จะหยุดอยู่ที่คุณแล้ว เริ่มคิดที่จะหยุดอยู่ที่คุณเพราะว่า เขารู้สึกว่าคุณสำคัญกับเขามากนะแล้วก็ เป็นคนที่เขาให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่ง เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังมีติดใจอยู่เล็กๆน้อยๆหรืออาจจะยังมีความกลัวมีความกังวลมีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนนิดหนึ่งมันก็เลยทำให้เขาอยากจะใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กับคุณไปอีกสักหน่อยเพื่อที่เขาจะได้หยุดกับคุณน่ะได้ 100% เพราะนั้นแล้วหากไม่แน่ใจว่าช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นยังไงเนาะ ถ้ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันมีความกลัวมันมีความกังวลมันมีความไม่แน่ใจอะไรต่างๆก็สร้างความมั่นใจให้กันและกันละกันเนาะถ้าเกิดสร้างความมั่นใจให้กันและกันได้มากพอต้องบอกเลยเขาหยุดอยู่กับคุณแน่แน่นอนเพราะตอนนี้เขาเริ่มที่จะคิดหยุดอยู่กับคุณคนเดียวแล้ว แค่มันยังมีความไม่มั่นใจเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขาหรือในจิตใจของเขาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจนะให้กับเขาได้มีโอกาสเหลือเกินว่าเร็วๆนี้ เขาหยุดอยู่ที่คุณ 100% อย่างแน่นอนเนาะโอเคใครต้องนายอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อ่ะสรุปเหมือนจะบ๊ายบายแต่ไม่บ๊ายบายขอ confirm นิดนึงแล้วกันว่าพลังงานของคุณถูกต้องแม่นยำจริงไหมถ้าไพ่ดีแสดงว่าถูกต้องตามที่คุณทำนายมานะคะอ่ะขอดูพลังงานสุดท้ายนิดนึง ดูเหมือนกับว่าคนที่ดูมาถึงคลิปนี้นะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังงานของคุณมันอาจจะไม่เต็ม 100% นะมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ของความแม่นยำไม่ได้เต็มร้อยสักเท่าไหร่แสดงว่าถ้าคุณตอนเลือกไพ่เนี่ยมีความสับสนลังเลกองนะให้กลับไปดูกองเก่าที่คุณสับสนลังเลอีกครั้งหนึ่งนะคะแสดงว่าคุณมีพลังงานของกองนั้นด้วยนะคะลองดูนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจริงๆนะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย